เฮ้ นุ้ย
ว่าพรือเท่ง นี่กูอีบอกเรื่องไรมึงนะไอ้เท่งนะ
มึงอีบอกเรื่องไรกูอ่ะหนูนี่
เท่งเอ้ย
ไร
มึงดูแลตัวเองดีๆ นะเท่งนะ
ไรพันพรือนะ มาแปลกๆ
เพื่อนรู้ใช่ไหม ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้ว คือแบบว่ามันไม่มีเวลา ใช่ปะ ให้กับ คือไม่มีเวลาให้กับเพื่อนเหมือนแต่ก่อนแล้ว ใช่ไหม คือแบบว่าเมื่อก่อนนั้นเรามีหลายเรื่อง เราวันตั้งแต่มึงชวนไปไหนกูไปทั้งเพ นั่นแหละ ไปไหนก็ไปด้วยกัน แต่ว่าทีนี้คนมันมีครอบครัวแล้วจริงนะ มันก็แบบ ไอ้แบบว่าพูดยากจริงเหรอ
ไม่รู้เลย กูว่ามันอีบ้าคนเลยพี่น้อง
มัน กูไม่รู้อธิบายพรือ หมายถึงว่าเขาเป็นห่วงตัวเองไง เท่งต้องดูแลตัวเองดีๆ นะ
พันพรือสักที
คือแบบว่าเขาไม่มีเวลาเหมือนแต่ก่อนแล้วตัวเองอะ คือว่าบางครั้งตัวเองต้องเข้าใจเรากันนะ คือมันสำคัญ มันแบบว่า คือมันพูดยากใช่ปะ
ไอ้เว้ย กูว่าบ้าแล้วจริง ไอ้หนุ่ยนี่ เตได้เมียค่ะ แล้วก็อีว่า ใช่ไหมพี่น้อง ได้เมียเขาดีใจกันทั้งบ้าน แล้วเมียมึงชื่ออะไร
แบบว่าเมียกูชื่อว่าอีมาลี
อ๋อ ย้ำแล้วพี่น้อง อันอีมาลี มึงรู้ไหมเมียลับๆ กูอะ
เอ้า แล้วมึงไปพบตรงไหน
โอ้ แล้วกูไปพบเลยมันมาโกงโคงมาวิดน้ำที่ชายแดนคูเล็ก ช่องอานมา ถึงทีนี้กูแทงโมงเล่าเลย ดังวิว แรงว่า F-16 ลาว โอ้ นี่แสดงว่าตอนนี้เมียกูก็เป็นเมียมึงเลย
ไม่ใช่ เมียมึงก็คือเมียมึงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ากูนะผัวมัน
คันกูผัวมันแล้วมึงผัวใคร
มึงน่ะผัวเมียกู
แสดงว่าเมียมึงเท่ากับเมียกู
ไม่ใช่ เมียกูก็เป็นเมียกูอยู่เหมือนเดิมเท่งเออ แต่ว่ามึงน่ะผัวมัน เข้าใจไหม
แต่ว่ากูน่ะผัวเมียมึง ไอ้รถ เมียมึงก็คือเมียมึง แต่ว่าเมียมึงก็ได้กับกู กูน่ะเป็นผัวมึง เมียมึงก็คือเมียมึงอยู่เหมือนเดิมเท่งเออ
โอ้ เหม็ดแล้วกู เมียมึงก็เป็นเมียมึงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ากูน่ะผัวเมียมัน ถึงมันน่ะผัวเมียกู ถึงเมียกูนั้นเท่ากับเมียมัน
ไอ้ไรวะ มั่วเหม็ดแล้ว มั่วตัวมั่วตอกเหม็ดแล้วกู พี่น้องเออ ไอ้เร็ว กูว่าตั้งปัดนี้ เอ๊ะ กูว่าไปหาเหล้ากินวะ ไอ้หนูนึก
เท่งเออ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเจ้าภาพเอามาให้ไปดูนะ
เสียงตบมืออีกนิดตาเจ้าภาพ อันนี้ก็เรียกว่ารำวงเวียนครกก็จะต้องไม่ได้น้ำยาล้างหัวเตะ